สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชท อย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันในวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาติดตามข่าวสารของสโมสรกันครับ เมื่อวานถือว่าเป็นวันที่บาร์ซ่ามีข่าวเยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวอาดาม่าตราโอเล่นะครับ ที่สนามคัมป์นู แล้วก็มีบทสัมภาษณ์มาฝากด้วย ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับ ก็ประกาศปิดดีลอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสัญญาโอบาเมยองกันนะ โอ้โห ค่อนข้างซับซ้อนสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าสามารถแยกทางกันได้ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตัวเลขเรื่องของค่าเหนื่อยนะที่หลายคนสงสัยว่าโอ้โหโอบาเนี่ยรับค่าเหนื่อยถูกมากๆกับบาร์ซ่าเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคำตอบในเรื่องนี้กัน แล้วก็การลงทะเบียนในยูโรปาลีกก็ เป็นไปตามที่นำเสนอนะครับ ก็คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นดานี่ อัลเวสครับที่โดนตัดชื่อออกจากในรายการยูโรปานะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาบีว่าทำไมถึงเลือกตัดชื่อของอัลเวส แล้วก็เรื่องอื่นๆการลงทะเบียนนักเตะ แล้วก็การวางแผนการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับ เป้าหมายหลักของเราเนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีมาบอกว่าเป็นใครนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วย ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัส มีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อในช่องทางเดียวกัน แล้วก็ขวัญลามาเซียครับมีช่องทางในการโดเนทนะใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอข่าวแบบนี้ต่อไปก็เอ่อนี่ครับโดเนทเข้ามาได้นะช่องทางทาง True Wallet ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ขอบพระคุณเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะอ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยย้ำเตือนเรื่องของกิจกรรมที่หน้าเพจของขวัญลามาเซียกันก่อนครับสวัสดีปีขานกับขวัญลามาเซียเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถเข้าไปอ่านกติกากันได้นะผมแปะเอาไว้ที่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะหรือว่าใครที่ไม่ได้เล่น Facebook นะครับสามารถแอดไลน์นะขวัญ เอฟ ซี บี เข้าไปแล้วก็ตอบกับแอดมินผ่านทางไลน์ได้เลยก็เปิดช่องทางเอาไว้ให้นะครับกิจกรรมนี้ เล่นไปยาวๆครับจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะเหลือระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมเนี่ยประมาณ สิบ วันด้วยก็อย่าพลาดนะครับส่วนเมื่อวาน อาดาม่าตราโอเร่ครับก็ทำการเปิดตัวที่สนามคัมป์นูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่โอ้โหคนแซวบอกว่าดูแขนเสื้อเนี่ยสงสารแขนเสื้อจังจะขาดหรือเปล่าโอ้โหคือแขนพี่แกนี่คือล่ำใหญ่บึกเลยนะครับก็ยืนยันเบอร์เสื้อครับว่าอาดาม่าเนี่ยใส่เบอร์สิบเอ็ดนะให้กับบาร์ซ่าครับแล้วก็เจ้าตัวเปิดใจด้วยนะพร้อมกับครอบครัวอันนี้เป็นพี่ชายนะครับไม่ใช่เนลสันเซเมโดผมเห็นในโลกโซเชียลเขาแซวกันว่าเซเมโดมางานเปิดตัวอาดาม่าด้วยไม่ใช่ครับพี่ชายของเขานี่คุณพ่อนะแฟนสาวแล้วก็คุณแม่นะครับก็ บทสัมภาษณ์ครับอาดาม่าบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมมีความสุขมากผมอยากขอบคุณลาปอต้าสำหรับข้อตกลงที่พาผมเนี่ยกลับมาเช่นเดียวกับครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกคนผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนๆบาร์ซ่าเนี่ยภาคภูมิใจในตัวผมผมมีความสุขที่ได้กลับบ้านแล้วก็หวังว่าจะมีชื่อในทีมเกมวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริด สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในตัวผมผมคิดว่าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีขึ้นแล้วก็ผมมีประสบการณ์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยความหลงไหลที่ผมมีต่อบาร์เซโลนาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของชาบีเอร์นันเดสผมติดตามบาร์ซ่ามาตลอดเราเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นผมพร้อมที่จะช่วยเหลือทีมเรียนรู้แล้วก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ทีมบรรลุเป้าหมายสูงสุด นักข่าวถามต่อว่าคุณเนี่ยได้คุยกับชาบีแล้วหรือยังอาดาม่าบอกว่าผมคุยกับเขาแล้วสิ่งที่ชาบีบอกกับผมเนี่ยคือการแสดงความสามารถของผมออกมาและพยายามเอาชนะกองหลังของคู่แข่งในสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวให้ได้เขาขอให้ผมทำอะไรหลายต่อหลายอย่างทั้งในเชิงรับแล้วก็ในเชิงรุกด้วยแต่ผมคงให้รายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้กลับมาสู่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะถือว่าเป็นดีลที่ไม่ได้เสียหายอะไรครับค่าเหนื่อยก็รับถูกเป็นการยืมตัวแล้วก็มีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดถ้าผลงานดีก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในช่วงซัมเมอร์ว่าจะเซ็นสัญญาถาวรหรือเปล่าในราคา สามสิบ ล้านยูโรซึ่งเรื่องนี้ โจน ลาปอต้าครับก็พูดเอาไว้ในงานเปิดตัวอดาม่าด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาดว่าบาร์ซ่ามีการวางแผนเอาไว้ยังไง ลาปอต้าบอกว่าตัวเลือกในการซื้ออดาม่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราจะตัดสินใจร่วมกันหลังจากจบฤดูกาลแล้วอดาม่าเนี่ยถูกยืมตัวมาจนจบฤดูกาลแต่บาร์ซ่ามีเจตนาที่จะใช้ออปชั่นในการซื้อเขามาร่วมทีมนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมเนี่ยอยากจะขอบคุณเขาสำหรับความพยายามที่เขาเนี่ย ทำเพื่อบาร์ซ่าแล้วก็คำนึงถึงสโมสรเป็นอันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยนั่นเองนะที่ลาปอต้าบอกว่าอาดาม่าเนี่ยโอ้โหยอมรับค่าเหนื่อยกับเราเนี่ยถูกมากๆแล้วก็มีการพูดแซะไปถึงเดมเบเล่ด้วยนะบอกว่า นักเตะในลักษณะแบบนี้ นะคือนักเตะที่คู่ควรกับบาร์ซ่าไม่เหมือนกับนักเตะบางคนที่เอ่อเรียกร้องความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปโหก็เป็นที่ฮือฮานะนักข่าวก็ไม่คิดว่าลาปอต้าจะแบบมุ่งเป้าไปที่เดมเบเล่มากขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็คือ บรรยากาศส่วนความพร้อมเนี่ยร่างกายเขาไม่มีปัญหาครับเกมวันอาทิตย์นี้อย่างน้อยมีชื่อเป็นตัวสำรองเผลอๆเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยส่วนคลิปเดาะบอลเนี่ยก็ไปตามดูกันได้นะใน Twitter ของสโมสรหรือว่าในเพจของผมก็ได้นะลงเอาไว้เรียบร้อยเดาะบอลเท่ด้วยนะครับ อ่ะส่วน อีกเรื่องนึงครับก็คือปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองครับประกาศปิดดีลอย่างเป็นทางการก็ตามไทม์ไลน์ครับคือต้องรอให้อาร์เซนอลเนี่ยเขายืนยันนะว่ายกเลิกสัญญากับโอบาเมยองก่อนแล้วถึงจะประกาศได้ ดีลนี้มีความแปลกในเรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาครับบาร์ซ่าเนี่ย ระบุบอกว่าเซ็นสัญญากับโอบาเมยองเนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีออปชั่นครับสามารถแยกทางกันได้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะพร้อมกับใส่ค่าฉีกสัญญาเนี่ยหนึ่งร้อยล้านยูโร ตรงส่วนนี้หลายคนสับสนว่าเอ้ยสัญญาเนี่ยโหเซ็นยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่แยกทางได้ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคืออะไรก็ว่าง่ายๆครับ โอบาเมยองเนี่ยจะอยู่กับบาร์ซ่าไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้วพอจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยก็จะมานั่งพูดคุยกันว่าจะเอายังไงต่อสมมติบาร์ซ่าบอกโอบาเมยองว่าเฮ้ยเรา ไม่ไปต่อกับคุณแล้วนะเพราะว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย โอบาก็จะอายุ สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ ปี ก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งประชุมร่วมกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าอ่าโอเค ยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายก็สามารถแยกทางกันได้ โดยที่บาร์ซ่าก็ไม่เสียเงินชดเชยให้กับโอบาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดคุยกันแล้วปุ๊บ เฮ้ย ฟอร์มยังดีอยู่ ยังสามารถเล่นได้ในระดับสูงก็อยู่กันไปยาวๆ จนกระทั่งหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มันมีเรื่องของการแบ่ง Financial ด้วย คือยิ่งคุณเซ็นสัญญากับนักเตะยาวเท่าไหร่เนี่ย อ่า ก็จะเอาระยะเวลาของสัญญามาหารค่าใช้จ่ายหรือว่าเงินค่าเหนื่อยที่คุณจะจ่ายให้กับนักเตะ สมมติตลอดสัญญาเนี่ยนะ โอบาเมยองจะรับค่าเหนื่อยกับบาร์ซ่าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ภายในระยะเวลาที่เซ็นกับบาร์ซ่า ถ้าเกิดระบุสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย บาร์ซ่าจะต้องแบ่ง Financial นะ ระบุเอาไว้ก็คือ ยี่สิบ เอามาหาร สอง นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม มันก็จะตก Financial บาร์ซ่าเนี่ย ปีหนึ่งที่จะต้องลงในระบบเนี่ย คือ สิบ ล้านยูโร นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเซ็นถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ปีเป็น ยี่สิบ เอามาหาร สี่ นะ ก็จะต้องลง Financial เนี่ย ปีละ ห้า ล้านยูโร เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องถูกหารออกไปนะครับ อันนี้คือมันจะมีความซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของสโมสร แล้วก็ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยถามว่ารับเท่าไหร่ ภายใน หก เดือนแรกของโอบาเมยองนะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ยูโรจริงๆ อย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน หลายคนบอกผมโพสต์ผิดหรือเปล่า ห้าหมื่น หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ห้าพัน จริงๆครับ แต่ว่า หก เดือนนี้ แล้วพอจบฤดูกาลนะ บาร์ซ่าได้เพดานค่าเหนื่อย salary cap เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะมาเพิ่มให้กับตัวของโอบาด้วยนะ คือเขาไม่ได้ใจร้ายไส้ระกำถึงขนาดที่ให้นักเตะ รับแค่นี้ไปตลอดสัญญาครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีการเพิ่มให้ ซึ่งตัวของโอบาเนี่ยก็ยอมรับตรงส่วนนี้ เราก็ต้องขอบคุณตัวเขานะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขในสัญญาที่ระบุเอาไว้ หลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของพฤติกรรมนะ เรื่องของ เอ่อ เรื่องของระเบียบวินัยโอบาเมยองที่เคยมีประวัติกับอาร์เซนอลมาจะเป็นปัญหาหรือเปล่า บอร์ดบริหารของบาร์ซ่าก็รับรู้ตรงส่วนนี้ครับว่านักเตะเนี่ยมีความแบบนะเป็นเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะก็เลยใส่เงื่อนไขเอาไว้เลยครับว่าบาร์ซ่าสามารถพิจารณายกเลิกสัญญากับโอบาได้โดยฝ่ายเดียว ถ้าเกิดว่านักเตะเนี่ยมีพฤติกรรม ไม่ดี หรือว่าผิดระเบียบวินัยที่สโมสรเนี่ยระบุเอาไว้ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่า เอ่อโอบาเมยองมาซ้อมสาย เกินกี่ครั้งนะถ้าแบบครั้งสองครั้งก็คงไม่ถึงขนาดนั้นมันไม่ได้ร้ายแรงนะแต่ว่าถ้าเกิดซ้อมสายแบบ สาม สี่ ห้า หก ครั้งหรือว่าเอ่อหนีกลับไป เอ่อฝรั่งเศสหนีไปทงไปเที่ยวที่อื่นไม่มารายงานตัวทำให้เอ่อไม่พร้อมในการลงสนามอ่ะอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบการผิดกฎค่อนข้างร้ายแรงบาร์ซ่าถึงจะนำมาพิจารณายกเลิกสัญญาได้ก็ถือว่าเป็นการ safe เอาไว้ก่อนแต่ว่าเราก็หวังว่าจะให้ตัวนักเตะเขาปรับปรุงตรงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์สั้นๆออกมานะโอบาเมยองบอกว่าผมภูมิใจมากเพราะว่าครอบครัวของผมเนี่ยก็มีเชื้อสายสเปนใช่แล้วก็คือแม่ของผมนั่นเองเป้าหมายหลักของผมเนี่ยคือการช่วยทีมและผมจะทำอย่างสุดความสามารถเพื่อพาบาร์ซ่าเนี่ยกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ ผมมีความสุขที่ได้ย้ายมาที่นี่แล้วผมก็จะทำทุกอย่าง มันวิเศษมากๆนะที่ได้ร่วมงานกับชาบีเนี่ยเพราะว่าตอนเป็นนักเตะเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมทุกคนรู้เรื่องนี้ดีแล้วผมก็จะนำสิ่งที่ได้รับจากชาบีเนี่ยมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย คือเรื่องของระเบียบวินัยบางทีมันขึ้นอยู่กับโค้ชด้วยว่าถ้าเกิดนักเตะให้ความเคารพกับโค้ชคนนั้นเขาก็อาจจะแบบอยากจะทำอะไรให้มันถูกลู่ถูกทางนะนั่นคือสิ่งที่เราเราคาดหวังอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับก็ลงทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยเมื่อวานนี้มีบรรยากาศออกมานะคือหนึ่ง เรื่องภาษาไม่ต้องห่วงเลยโอบาพูดสเปนคล่องปรือครับเพราะว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นเป็นคนฝรั่งเศสเชื้อสายสเปน นะครับดังนั้นเรื่องภาษาหายห่วงครับคุยกับผู้เล่นบาร์ซ่าได้ทุกคนนะตรงจุดนี้เรื่องการสื่อสารนะเรื่องการ พูดคุยอะไรต่างๆนี่หายห่วงรับประกันได้เลย นะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ส่วนการลงทะเบียนจริงๆเนี่ยเราสามารถเช็คเองได้นะโดยการเข้ามาที่เว็บไซต์ของ ลาลีกา ครับเขาก็จะมีระบุเอาไว้นะแล้วก็เลือก section ของสโมสรบาร์ซ่าแล้วก็กดดูนะเรื่องของ transfer หรือว่ากดที่ squad ก็ได้นะครับมันก็จะมีบอกว่าภายในทีมเนี่ยมีผู้เล่นคนไหนบ้างนะแล้วก็จะบอกเบอร์เสื้อเอาไว้เรียบร้อยด้วยอ่ะทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะผู้โจมตีนะครับหรือว่า forward นะเราก็จะเห็นว่ามีเบอร์มีใครบ้างอ่ะอาดาม่า confirm ว่าเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับส่วนโอบาเมยองครับเบอร์ยี่สิบห้านะยังไม่ได้ใส่หน้าเลย <laughs> นะรูปยังไม่ได้ถ่ายครับ ลาลิก้าบอกเดี๋ยวขอ die-cut รูปก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของโควต้าในการลงทะเบียนนะโอบาเมยองก็จะลงในผู้เล่นสัญชาติฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าโอบาเขาถือสองสัญชาตินะเขาถือกาบอง จากคุณพ่อของเขาแล้วก็ฝรั่งเศสจากคุณแม่ของเขา ดังนั้นบาร์ซ่าก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโควต้าผู้เล่น non อี ยู นะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นกาบองเนี่ยจะต้องเสียโควต้า non อี ยู ซึ่งตอนนี้ของบาร์ซ่าเต็มแล้ว นะครับแต่พอโอบาลงในสัญชาติฝรั่งเศสได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อ่าก็ถือว่าเป็นการวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไม่มีค่าตัวนะดูดิวหลังสุดของบาร์ซ่านี่เขาก็ระบุเอาไว้หมดแล้วนิโก้นะครับ เป็นคนเดียวจากบาร์ซ่าเบที่ได้ขึ้นมาลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่อันนี้เขาจะบอกเอาไว้นะส่วนกาบีเนี่ยยังไม่ได้ลง กาบีอาจจะต้องรอฤดูกาลหน้า เนี่ยเขาก็จะมีบอกเอาไว้หมดเลยนะครับเข้ามาดูกันได้ในเว็บไซต์ของลาลีกานะอ่ะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของโอบาเมยองนะรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้ว นะทีนี้ขอแวะกลับไปในงานแถลงข่าวของอดาม่านิดหนึ่งนะ สิ่งที่ลาปอต้าพูดถึงเดมเบเล่นะครับคือมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยยิงคำถามใส่บอกว่า ลาปอต้าเอ่อบาร์ซ่าเนี่ยจะยกเลิกสัญญากับเดมเบเล่หรือเปล่าลาปอต้าบอกว่าเราเนี่ยพิจารณาทุกตัวเลือก นะการยกเลิกสัญญาเนี่ยก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราจะนำมาประชุมร่วมกับทางฝั่งของนักเตะด้วย โค้ชจะเป็นคนตัดสินใจว่าเดมเบเล่เนี่ยจะได้เล่นอีกครั้งให้กับทีมหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยชาบีกำลังคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็อนาคตควบคู่กันไป แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่ไม่ต้องการเล่นให้กับเราเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะที่จะได้ลงเล่นเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเดมเบเล่ นะสำหรับชาบีแล้วก็สำหรับสโมสร ผู้เล่นที่ไม่ต้องการต่อสัญญากับบาร์เซโลนา รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ต้องการ สิ่งนี้เนี่ยมันมีผลที่ตามมาเสมอ เราเนี่ยอยากจะได้ผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นอย่างอดาม่าเนี่ยส่วนคนที่ไม่พร้อมจะทำเพื่อทีมเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บเอาไว้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าลาปอต้าพูดจี้ไปที่ความมุ่งมั่นของตัวเดมเบเล่คือเราไม่รู้หรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีเอเย่นเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าแต่ตัวนักเตะ เขามีอำนาจในการตัดสินใจเดมเบเล่ก็คงมีส่วน นะในการไม่ไม่ยอมรับการต่อสัญญากับบาร์ซ่าด้วยไม่อย่างนั้นมันจบไปแล้วนะครับก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าเหมือนจะไปตกลง สัญญาส่วนตัวกับ เป แอส เช นะรอย้ายฟรีหลังจากจบฤดูกาลนี้ ก็ค่อยว่ากันนะครับอย่างที่เคยบอกไปชาบีเนี่ยจริงๆก็อยากจะใช้งานเดมเบเล่นะแต่ว่า ลาปอต้า กับมาเตอูอาเลมานี่เนี่ยไม่อยากให้ลงเล่นก็คืออยากให้ดองนั่นแหละง่ายๆนะครับแต่ก็อย่างที่ลาปอต้าบอกชาบีจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ครับมาดูเรื่องของยูโรปาลีกกันบ้างเมื่อวานมีการประกาศรายชื่อออกมาทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะมีชื่อ ลงเล่นในศึกยูโรปาลีกนะเราก็จะเริ่มด้วยการเจอกับนาโปลีอีกไม่กี่วันเองนะสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเจอแล้ว ก็ตามกฎครับของ ยูเอฟ่า คือนักเตะที่เซ็นเข้ามาใหม่เนี่ยสโมสรสามารถลงทะเบียนได้สามคน นะ เท่ากับว่าคนที่มีชื่อเบอร์สิบเอ็ดครับอาดาม่า นะแล้วก็เบอร์ยี่สิบห้าโอบาเมยองเบอร์สิบเก้าเฟรันตอเรสครับแต่ว่าไม่มีเบอร์แปดก็คือดานี่อัลเวสเนี่ยโดนตัดชื่อออกไปตามคาดนะครับไม่มีดานี่อัลเวสนะส่วนเหตุผลเนี่ยเมื่อวานมีการเปิดเผยจากสื่อเขาบอกว่า หนึ่งเลยคือข้อบังคับตามกฎของยูฟ่าด้วยที่มันลงทะเบียนได้แค่สามคนจริงๆถามว่าบาร์ซ่าอยากลงทะเบียนอัลเวสไหมอยากครับอยากมากๆแต่ด้วยข้อจำกัดมันเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องตัดคนใดคนหนึ่งออก แล้วก็ชาบีเนี่ยเล็งไปที่เรื่องของช่วงอายุครับในวัยสามสิบแปดปีเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะหนักเกินไปสำหรับ อัลเวสที่ต้องเล่นทั้งเกมกลางสัปดาห์แล้วก็ต้องเล่นเกมสุดสัปดาห์ด้วยชาบีเนี่ยอยากจะเก็บความสดความฟิตของอัลเวสเอาไว้ใช้งานในลีกเพื่อเป้าหมายในการจบ top four นะก็เลยท้ายที่สุดเนี่ยทำการตัดอัลเวสด้วยเรื่องของอายุนักเตะ นะก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ผมก็คิดเอาไว้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะเป็นดานี่อัลเวสนะครับเพราะว่าดูจากใน ขุมกำลังที่เซ็นมาทั้งหมดเนี่ย เรื่องของร่างกายอัลเวสดูจะเป็นรองอีกสามคนแล้วก็ชาบีค่อนข้างให้ความสำคัญกับผู้เล่นในแนวรุกด้วย นะครับตำแหน่งแบ็คขวามันยังมีคนอื่นที่เล่นได้นะมีเซจินโยเดสก็ยังอยู่นะครับหรือว่ามินเกซ่าหรือจะโยกเอาอาราโคไปเล่นก็ได้หรือว่าถ้าเล่นเป็นแผนหลังสามเนี่ยอาดาม่าเล่นวิงแบ็กได้ด้วยซ้ำไปนะมันก็ยังมีคนที่พอทดแทนได้แต่ว่าแนวรุกเนี่ยมันต้องเก็บเอาไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วแนวรุกบาดเจ็บไปเหมือนกับช่วงที่เราเคยเผชิญมาเนี่ย อันนั้นมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ นะครับ เอ่อส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยมีชื่อของอันซูฟาติอยู่ในทีมด้วยนะแม้ว่าเจ้าตัวจะบาดเจ็บไปก็ตาม บาร์ซ่าก็ยังคงคาดหวังนะครับว่าฟาติอาจจะกลับมาได้สมมติผ่านเข้าถึงรอบลึกๆถึงแบบออรอบชิงชนะเลิศอย่างเงี้ยฟาติอาจจะกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนัดนั้นนะครับส่วนคนที่มีดอกจันพวกนี้คือลงทะเบียนในในโควต้าผู้เล่นจากบาร์ซ่าเบ นะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คนด้วยกัน นะครับ อ่ะ มาดูเรื่องต่อมาครับ ก็แสดงความยินดีกับเปรดี้นะเป็นหนึ่งในหกของนักกีฬาครับที่ติด นะเป็นนอมินีครับหรือว่า ผู้ท้าชิงรางวัล Laureus Award ครับสาขาเอ่อ Breakthrough of the Year นะหรือว่านักเตะที่เหมือนกับ โชคชะตาพลิกผันน่ะแจ้งเกิดขึ้นมาในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับร่วมกับนักกีฬาอีกหกคนนะก็มีจากหลายสาขาครับนะมีนักกีฬาพุ่งเหลาจากอินเดียเนี่ยนีราชคอปป้านะ เมเฟเดฟนะครับนักเทนนิสจากรัสเซียนะมีเอมม่า ราดูคานูเป็นนักเทนนิสของสหราชอาณาจักรนะครับนักกระโดดไกลของเวเนซุเอลานะยูริมาโลชาสนะครับแล้วก็มีนักว่ายน้ำอาเรียเน่ตินมัสนี่นะก็มีเปรดี้เป็นนักฟุตบอลเพียงคนเดียวที่ติดเข้ามาสำหรับรางวัลในสาขา Breakthrough นะครับก็เป็นหนึ่งรางวัลเกียรติยศครับที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยโหถือว่าเป็นการสร้างชื่ออีกครั้งหนึ่งของเจ้าหนูเปรดี้เลยนะเดี๋ยวรอติดตามครับคิดว่าน่าจะมีการประกาศช่วงประมาณ ปลายเดือนนี้แหละนะปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ นี่นะครับรายชื่อทั้งหมด นะ อ่ะมาดูแผนเสริมทัพของบาร์ซ่ากันหน่อยนะครับหลังจากที่พลาดเป้าหมายก็คือแบ็กซ้ายนะอย่างตายาฟิโก้บาร์ซ่าก็จะไม่เอาแล้วตายาฟิโก้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเสริมเฉพาะกิจในช่วงตลาดเดือนมกราคมแต่พอตกลงกับอาแจ็กซ์ไม่ได้ก็อ่ะ พักแผนไว้นะครับส่วนคนที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็นโคเซ่กายาของบาเลนเซียนะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่านักเตะอยากจะอยู่กับบาเลนเซียต่อไปแต่บาร์ซ่าก็ยังคงมั่นใจครับว่าถ้าเกิดมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงๆเนี่ยกายาจะตอบรับแล้วก็ย้ายมาร่วมทีมกับบาร์ซ่า อันนี้เป็นดีลที่จะเกิดในช่วงซัมเมอร์นะครับก็วางแผนเผื่อเอาไว้ก่อน นะส่วนอีกคนนึงเนี่ยคืออเล็กซ์กิลมาโดครับของเบนฟิก้าอันนี้ก็เป็นอดีตเด็กปั้นจากลามาเซียนะตอนนี้เป้าหมายหลักๆมีแค่สองคนนะส่วนคนที่เคยมีข่าวโยงด้วยเนี่ยในเดือนมกราคมไม่เอาแล้ว นะครับ เอ่อสัปดาห์หน้าครับ ประมาณวันที่เจ็ด ตามที่สื่อรายงาน นะวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์บาร์ซ่าน่าจะประกาศ ข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์ใหม่ก็คือ Spotify นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดอกอย่างเดียวหรือจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ชื่อสนามด้วย นะคัมนู Spotify Stadium ด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอแต่ว่าน่าจะบรรลุข้อตกลงอะไรกันเรียบร้อย ส่วนเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยก็เคยอธิบายไปแล้วว่าจะได้มากกว่าที่รับอยู่กับราคูเตนประมาณ หนึ่ง เท่าตัวเลยนะก็อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านยูโรนะ range ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอติดตาม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงบประมาณที่บาร์ซ่าได้ก็จะมีผลกับเรื่องของการเสริมทัพโดยตรงนะครับ เงินก้อนนี้นะอ่ะโอเค นี่คือทั้งหมดครับที่เอามาฝากกันก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วย แล้วก็ใครสนใจ donate เป็นกำลังใจนะครับ ก็เบอร์ True Wallet ด้านล่างนี้เลยนะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ